ครับวันนี้เราอยู่กับกัปตันแนทครับกัปตันแนทจะพาเราไปไปแล้วครับไปจับปลาหรือเปล่าครับตรงนี้เขาห้ามจับปลานะครับ เฮ้ย เราจะไปดูบ้านพักโฮมสเตย์กันครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้มากับ คนหน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะครับข้างหลัง กำลังหิวกันนะครับหน้าตาดี เราก็ไปดูทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับตอนนี้ ไปดูทุ่งไฮ่ทุ่งนา ทุกอร่อยไหมครับ <laughs> นี่นะครับเราจะไปดูทุ่ง นี่คือแซตอมออร์แกนิกฟาร์มครับตรงนี้เขาจะปลูกทั้ง ข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวนะ ฝั่งซ้ายมือเป็นทุ่งนาแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย
รู้งานสวย
เลี้ยวซ้ายไปเลยเข้าไปเลยครับ นี่กัปตันนัทพาเราไป ทุ่งนาเขียวมาก นี่ โอ้มีต้นมะพร้าวด้วยครับกลางทุ่งนาครับ เมื่อก่อนอาจจะเป็นทะเลก็ได้นะครับแถวนี้
อืม ทำได้
แซตอมออร์แกนิกฟาร์มก็ ไม่ไกลนะครับห่างจากเมืองก็ประมาณห้าสิบโล ที่อำเภอจอมพระนะครับ โอ้ มีบักกืกต้อนรับเราด้วยครับเนี่ยข้างบนเรียกบักกืกนะครับเนี่ย เนี่ย พื้นถิ่นเมืองสะเรนมาถึงแล้วครับ
อืม
พื้นถิ่นเมืองสะเร
เหมือนดาราเลย
น ต้นกล้วยเขียวขจี เราไปดูโฮมสเตย์ โอ้บ้านพักโฮมสเตย์ครับถึงแล้ว
ลงไหม
สวยสวยสวย
พี่แนทไปซื้อส่ง
ลงครับ
โอเคลงปะ ไม่ลงไม่ลงใช่ไหมลงแล้วโอเคงั้นอยู่นี่นะ
อืม แล้วเราก็จะลงโอ้กัปตันแนทนะครับ
เข้าอยู่
เข้าได้เหรอเข้าได้ปะ
ลองเข้าไป
ลอง
โอเค เอาลงมาแล้วครับ อู้บ้านพักโฮมสเตย์สวยงามมากเลยครับ มาถึง แซตอมออร์แกนิกฟาร์ม วู้ เนี่ยต้อนรับด้วยบักกืกครับนี่คือบักกืก บักกืกสวัสดีครับบักกืก นี่เลยมีดอกไม้สวยๆด้วยครับ อู้ นี่เลย น่ารักดีนะครับเนี่ยข้างใน บรรยากาศแบบ บ้านๆแต่ว่า ความจริงไม่บ้าน <laughs> บรรยากาศดีครับ ผมชอบแบบ เขา ตกแต่งได้ดีครับเอาวัสดุที่มีอยู่ครับ ตกแต่ง อืม นี่ มีไทยชนะด้วยนะครับ ไทยชนะแทน ข้างล่างนี่ก็จะเป็นตรงที่นั่งดู ทุ่งนาเขียวๆครับ ทุ่งนาเขียวเขียวครับ สร้างสรรค์ได้ดีมาก สวยมาก สวยงาม นี่เป็นไม้ยูคาลิปตัสนะครับ แล้วก็มาทาแลก ว้าว สวยจริงๆ เนี่ยบรรยากาศ มีชั้นล่างชั้นบนด้วย ชั้นบนก็เป็นที่พัก ครับ สวยงามครับที่นี่เรียกว่าแซตอมออร์แกนิกฟาร์ม ที่พักผ่อนหย่อนใจ สวยงาม โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติ รับชมนะครับใน อี พี นี้ พามาแซตอม อีสานเขียวก็เที่ยวหน้าฝนก็ได้ มาพักผ่อนมาเที่ยว นะครับ บรรยากาศดีๆ ในทุ่งนา เดี๋ยวเราจะขี่จักรยานกลับละ โอเค ขอบคุณครับ